ตอนที่ แปดสิบสอง ส่งอาหารให้สามี สำหรับตอนสุดท้ายของรายการแข่งขันเทพทำอาหารผู้ชมไม่ข้ามแม้แต่ตอนจบเครดิตท้ายที่สุดแล้วเมื่อจบลงพวกเขาก็ไม่มั่นใจว่าจะมีฤดูกาลหน้าอีกหรือไม่และถึงแม้ว่าจะมีผู้เข้าแข่งขันคนโปรดของพวกเขาก็อาจจะไม่กลับมาอีก เมื่อรับชมด้วยหัวใจที่หนักหน่วงในตอนแรกพวกเขาได้รับความประหลาดใจที่น่ายินดีจากนั้นก็มีเรื่องใหญ่กว่านั้นอีก ผู้ชมไปที่เว็บไซต์อย่างเป็นทางการของร้านอาหารอย่างรวดเร็วและครั้งนี้พวกเขาทำการซื้อสำเร็จอย่างแท้จริง ในอดีตสินค้ามักจะขายหมดภายในไม่กี่วินาทีแต่ครั้งนี้การทำธุรกรรมเสร็จสมบูรณ์โดยไม่มีข้อผูกมัด ซันซึ่งมักจะทำงานกลางคืนรีบเช็คชาแต่กลับพบว่าเขาลืมเพิ่มปริมาณเกี๊ยวสามชิ้นที่เขาชอบและสั่งไปเพียงห่อเดียว ซองเดียวคงไม่พอแน่นอนแต่หลังจากผ่านไปหลายนาทีเขาแน่ใจว่าสินค้าจะขายหมดแล้ว แม้จะมีความคิดเช่นนี้ซันก็ไม่เต็มใจที่จะยอมแพ้จึงกลับมาที่หน้าผลิตภัณฑ์อีกครั้งและต้องประหลาดใจที่สินค้ายังคงอยู่ในสต็อก ดูเหมือนครั้งนี้จะมีส่วนเกินจริงๆซันเติมเกี๊ยวสิบถุงลงในรถเข็นของเขาด้วยความยินดี เลือกน้ำจิ้มรสเผ็ดสองขวดที่มีรสชาติแตกต่างกันจากนั้นเช็คเอาท์และในที่สุดก็เข้านอนอย่างพึงพอใจ แม้ว่าชุดแรกจากโรงงานใหม่จะมีมากมายแต่ความต้องการอย่างล้นหลามจากคนรักอาหารจากทุกมุมทำให้สินค้าหมดภายในหนึ่งวัน ซอสอย่างเป็นทางการโพสต์อัปเดตบนเว่ยป๋ออย่างรวดเร็ว ความกระตือรือร้นของทุกคนล้นหลามสำหรับอมตะตัวน้อยที่ไม่สามารถคว้ามันมาได้ไม่ต้องกังวลคุณสามารถชำระเงินล่วงหน้าได้เลยและเรารับประกันการจัดส่งภายในหนึ่งสัปดาห์ ห้าในที่สุดฉันก็สามารถขัดขวางได้ในครั้งนี้ ในที่สุดงานฉลองร้านอมตะก็มีพฤติกรรมแล้วซื้อมาเยอะมากพร้อมรูปภาพ ในที่สุดก็ได้เงินเสียทีตื่นเต้นจัง สังเกตเห็นการมาใหม่ฉันซื้อเต้าหู้หมักและซอสเทริยากิมาลองด้วยตัวเองหากเป็นสินค้าของร้านอมตะรสชาติไม่ทำให้ผิดหวังข้าวไก่เทริยากิทำเองที่บ้านก็ได้ ฉันเสียใจมากดูเหมือนว่าฉันเป็นคนเดียวที่สาย ฉันก็เหมือนกันฉันพลาดประกาศในเว่ยป๋อและเพราะทนดูรายการ Chef Is Here ตอนสุดท้ายไม่ไหวเลยเลื่อนดูช้าไปเมื่อฉันเห็นคำเตือนของพี่สาวในคอมเมนต์ฉันก็สายไปแล้ว ด้วยกระแสแห่งชัยชนะของปิงว่านใน Chef Is Here ยอดขายออนไลน์ของร้านอาหารอมตะก็เพิ่มขึ้นอย่างน่าประทับใจ ร้านค้าออฟไลน์ยังประสบกับจุดสูงสุดทางธุรกิจอีกครั้งโดยกลายเป็นฮอตสปอตล่าสุดสำหรับวิดีโอบล็อกเกอร์และผู้มีอิทธิพลด้านอาหาร ทุกวันนี้ปิงว่านมีความสุขกับชีวิตที่ไร้กังวลที่บ้านโดยไม่มีแผนงานเฉพาะเจาะจงก่อนวันเกิดของเซียวเหนียน ในบางครั้งเมื่อเขาเบื่อสุดๆเขาจะทดลองสูตรอาหารใหม่ๆในครัวหรืออ่านข่าวซุบซิบล่าสุดและเคล็ดลับการเลี้ยงลูกทางออนไลน์ ในช่วงพักกลางวันเขาเตรียมอาหารเพื่อส่งให้ฟางเย่และเดินเล่นเป็นประจำทุกวัน แม่ครับผมกำลังออกไปส่งอาหารให้ฟางเย่ปิงว่านกล่าวขณะจัดกล่องอาหารกลางวัน คุณแม่ฟางตอบว่า ปิงว่านอย่าทำแบบนี้ทุกวันเขาจะไม่อดอาหารถ้าเขาพลาดอาหารที่คุณทำ คุณแม่ฟางเย่ให้ความสำคัญกับลูกสะใภ้และหลานชายของเธอโดยวางฟางเย่ลูกชายของเธอเองไว้ต่ำกว่าพวกเขา ปิงว่านหัวเราะไม่มีปัญหาและหมอบอกว่าผมควรขยับตัวมากกว่านี้แม่ครับผมจะไปแล้ว คุณพ่อฟางลาออกจากบริษัทอย่างเป็นทางการในปีนี้ตอนนี้เมื่อเขาไม่ต้องไปทำงานอีกต่อไป คนขับรถของเขาก็พร้อมให้บริการสำหรับปิงว่าน ผู้ขับขี่ที่มีประสบการณ์หลายทศวรรษสามารถขับขี่ได้อย่างราบรื่นเป็นพิเศษและรถคันหรูมูลค่าหลายล้านหยวนก็รู้สึกสบายใจมากกว่าการเรียกแท็กซี่จริงๆ ปิงว่านกางโต๊ะข้างวางอาหารไว้บนนั้นและผ่อนคลายลงบนที่นั่งพลางดูโทรศัพท์ของเขา เขายังไม่ได้ดูวิดีโอที่บันทึกไว้เกี่ยวกับวิธีเปลี่ยนผ้าอ้อมของทารกอย่างรวดเร็ว อืม แล้วมันเป็นยังไงล่ะ ดูเหมือนค่อนข้างมีประโยชน์ หลังจากดูแล้วปิงว่านก็ส่งต่อไปยังฟังเย่ต้องเชี่ยวชาญทักษะนี้จากนี้ไปเขาจะรับผิดชอบผ้าอ้อมของเสี่ยวเหนียน ฮิฮิ หลังจากส่งต่อเขาก็คลิกวิดีโอแนะนำจากหน้าแรกของแอปโดยไม่ได้ตั้งใจ เป็นการถ่ายทอดสดความงามทางอินเทอร์เน็ตที่ต้องเผชิญจนลืมไม่ลง มีข่าวลือว่าร้านอาหารอมตะกำลังเฟื่องฟูในธุรกิจโดยมีลูกค้าเข้าคิวอยู่เสมอ อาหารของพวกเขาอร่อยเหมือนที่นิทานบอกไว้จริงๆไหม วันนี้เรามาดูกันดีกว่า ขณะที่ปิงว่านกำลังจะออกเขาก็ตระหนักว่ากระแสนั้นเกี่ยวกับงานฉลองร้านอมตะ ติดตามถ่ายทอดสดสถานที่ของตัวเอง ปิงว่านรู้สึกทึ่งและตัดสินใจดู ผู้ประกาศข่าวหญิงยกโทรศัพท์ขึ้นมาเดินและถ่ายทำไปพร้อมๆกันผ่านไปสองนาทีเธอหยุดและหันกล้อง ตอนนี้ฉันอยู่หน้าสาขาถนนฟีนิกซ์ร้านอาหารอมตะแล้วอย่างที่ทุกคนเห็นมีลูกค้าเข้าแถวค่อนข้างมาก ฉันสงสัยว่าฉันจะได้กินวันนี้ฉันควรจะมาเร็วกว่านี้ ฉันถามพนักงานเสิร์ฟว่ารอนานแค่ไหนพวกเขาบอกว่าประมาณสองชั่วโมง พระเจ้าใกล้เที่ยงแล้วอีกสองชั่วโมงฉันก็จะอดตายอย่างไร ก็ตามมีห้องรับประทานอาหารขนาดใหญ่สำหรับมาเป็นหมู่คณะแม้ว่ามันจะแพงกว่าก็ตามมันจะช่วยให้เราประหยัดเวลา ผู้ประกาศข่าวนั่งลงในห้องส่วนตัวและยกเมนูขึ้นใส่กล้อง ดูสิทุกคนจะให้สั่งอะไรบอกมา คอมเมนต์หลั่งไหลมาไม่หยุด พุดดิ้งหมีน้อยไก่อบน้ำผึ้ง มันฝรั่งหมูนึ่งแป้งข้าวเจ้าที่ต้องสั่ง เป็ดร่าเริง แค่เห็นภาพเมนูนี้น้ำลายไหลเลย เครื่องทำนมถั่วเหลืองอยากได้ทุกอย่างสั่งมาลองหมดเลยได้ไหม อีโมจิหัวสุนัข ลูกบอลหยกริบบิ้นนี้คืออะไร อยากรู้ก็สั่งอันนั้นสิ ปิงว่านก็ร่วมสนุกด้วยโดยให้คำแนะนำแก่เธอ เค้กน้องปีใหม่ มีใครสั่งผักบ้างไหมคะ สำหรับตัวเลือกมังสวิรัติลองใช้ซอสหอยเป๋าฮื้อกับพริกสับ หากคุณจะสั่งไก่อบน้ำผึ้งให้จับคู่กับน้ำบ๊วยรสเปรี้ยว ความคิดเห็นของปิงว่านถูกฝังอยู่ใต้กระแสน้ำที่ไหลเข้ามาอย่างรวดเร็วโดยไม่แน่ใจว่าผู้ประกาศข่าวสังเกตเห็นหรือไม่ รถก็หยุดอย่างราบรื่นพวกเขามาถึงสำนักงานใหญ่ของกลุ่มเจียงกรุ๊ปแล้ว ปิงว่านปิดโทรศัพท์แล้วก้าวออกไปหลังจากเยี่ยมชมหลายครั้งเขาก็ค่อนข้างคุ้นเคยกับสถานที่นี้พนักงานทักทายเขาด้วยรอยยิ้มที่เป็นมิตรขณะที่เขาเดินผ่าน เนื่องจากเหลือเวลาเพียงไม่กี่นาทีก่อนเลิกงานเขาไม่ได้บุกเข้าไปในห้องทำงานของฟางเย่แต่เขากลับเคาะและรอให้ฟางเย่เชิญเข้ามาแทน ฟางเย่อยู่ระหว่างรายงานการทำงานจากผู้จัดการโครงการเมื่อคาดเดาว่าปิงว่านจะมาถึงในเวลานี้เขาเงยหน้าขึ้นมองและสบตาเขา โดยไม่ต้องพูดอะไรฟางเย่เพียงยอมรับปิงว่านได้อย่างรวดเร็ว เมื่อเข้าใจสถานการณ์แล้วปิงว่านจึงเดินไปที่โซฟาของแขกโดยไม่ต้องการรบกวน แพลตฟอร์มถ่ายทอดสด Meet Up มีกำไรเพิ่มขึ้น สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เดือนต่อเดือนสัญญาการรับรองคนดังจะสิ้นสุดในเดือนหน้าโดยผู้รับรองรายใหม่ยังอยู่ระหว่างการสนทนา หลังจากการนำเสนอหัวหน้าโครงการหวังว่าจะได้คะแนนและรีบพูดว่า ถ้ามิสเตอร์ปิงว่านสนับสนุนเราภาคการแพร่ภาพอาหารของเราจะเพิ่มกำไรเป็นสองเท่าอย่างแน่นอนซึ่งเหนือกว่าเอฟเฟกต์ของคนดังคนใดมาก ปิงว่านที่กำลังจัดกล่องอาหารมองด้วยความประหลาดใจหืม ฟางเย่เหลือบมองปิงว่านแล้วพูดกับหัวหน้าโครงการด้วยใบหน้าเคร่งขรึมว่าสัญญาการรับรองปัจจุบันกำลังจะสิ้นสุดเร็วๆนี้ทำไมคุณไม่ได้สัญญาฉบับถัดไปล่ะนี่คือประสิทธิภาพที่คุณนำมากับงานของคุณหรือไม่ ในที่สุดเขาก็อนุญาตให้ปิงว่านมีเวลาว่างและเหนือสิ่งอื่นใดเหตุใดหัวข้อจึงต้องมีงานทำจะเกิดอะไรขึ้นถ้าปิงว่านมีความคิดหุนหันพลันแล่นที่จะเริ่มถ่ายทอดสด หัวหน้าโครงการรู้สึกงุนงงก็ไม่ได้บอกว่าการชมเชยคู่สมรสของเจ้านายมักจะให้กำลังใจเจ้านายไม่ใช่หรือ เกิดอะไรขึ้นมันเป็นเทคนิคการเยินยอของเขาหรือว่าเขาถูกเพื่อนร่วมงานเข้าใจผิด เอาล่ะ ออกไปได้แล้วตรวจสอบให้แน่ใจว่า brand ambassador คนใหม่ได้รับการตัดสินโดยทันที เข้าใจแล้วครับคุณฟางเย่ ผู้จัดการจากไปพร้อมกับหน้าตาบูดบึ้งใครบอกเขาว่าการประจบภรรยาเจ้านายเป็นทางออกทุกครั้งที่เจ้านายโกรธ ครั้งแรกที่เขาลองใช้กลยุทธ์นี้เขาทำให้เจ้านายโกรธจัดคนที่ให้คำแนะนำนี้คงกำลังเล่นตลกอยู่แน่ๆการหลอกลวง ดังกล่าวเป็นสิ่งที่ทนไม่ได้ ประณามมันการเมืองออฟฟิศโดนหลอกด้วยคำแนะนำอันชั่วร้าย วันนี้เสี่ยวเหนียนประพฤติตัวดีหรือเปล่าฟางเย่ถามขณะที่เขาเดินผ่านปิงว่านและล้างมือ เขาหวังที่จะหันเหความสนใจของปิงว่านจากเหตุการณ์การถ่ายทอดสดด้วยการพูดถึงเสี่ยวเหนียน แต่ที่น่าประหลาดใจคือคำถามนี้ทำให้ปิงว่านนึกถึงความคิดเห็นที่เขาทำภายใต้ไอดีของเสี่ยวเหนียนระหว่างการถ่ายทอดสดอาหาร จบตอนที่ แปดสิบสอง